เฮาลงไปทางนครราชสีมาค่ะ ไปเบิ่งคณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคของรองนายกรัฐมนตรี เพิ่นได้ลงพื้นที่ค่ะ ตรวจสอบความพร้อม แล้วก็ความเหมาะสมโครงการติดตั้งโคมไฟถนน และก็โครงการผลิตน้ำประปาในพื้นที่อำเภอห้วยแถลงค่ะ นายรังสรรค์ วันชัยธนวงศ์ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อม และก็ความเหมาะสม โครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ งบกลาง ตามอำนาจรองนายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ค่ะ ในพื้นที่อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อรับทราบข้อมูลและก็ข้อเท็จจริง ตลอดจนปัญหาอุปสรรค โดยเฉพาะโครงการชุดติดตั้งไฟเสาถนนนะคะ โคม LED ค่ะ แล้วก็โซลาร์เซลล์ อยู่ที่บ้านนาตะคุ หมู่ 6 ตำบลนางิ้วค่ะ รวมไปถึงโครงการผลิตน้ำประปา ระบบขนาดใหญ่รองรับได้ 300 ครัวเรือน กำลังการผลิต 10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ อยู่ที่บ้านหนองนกเขา หมู่ที่ 15 ตำบลลุงประดู่นะคะ โดยมีนายสุรพันธ์ ศิลปสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอที่เกี่ยวข้องค่ะ ตลอดจนส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอห้วยแถลงร่วมกันให้ข้อมูลในเทื่อนี้ค่ะ
นายรังสรรค์ วันชัยธนวงศ์ค่ะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ก็ได้กล่าวว่า ขออภัยค่ะ นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี เพิ่นก็ได้มอบหมายคณะทำงาน บ่ว่าสิเป็นฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการค่ะ ก็ได้ลงมาดูแลความพร้อมของโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ งบกลาง ตามอำนาจรองนายกรัฐมนตรี พร้อมรับทราบปัญหา และก็ตรวจสอบความเหมาะสมของการจัดเงินงบประมาณ ที่สิเข้ามาซอยแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นในเรื่องความเดือดร้อนเหล่านี้ค่ะ ก็คาดว่าเฮาสิสามารถคลายปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในความจำเป็นเร่งด่วนนี้ได้ ภายหลังจากที่ได้เข้ามาพิจารณาเบิ่งแล้ว ก็พบว่าโครงการดังกล่าวนี่ค่ะ เข้าหลักเกณฑ์หลายหลักเกณฑ์ ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองก็สิดำเนินการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ความพร้อมของพื้นที่เอง หากโครงการมีความพร้อม ข้อมูลถูกต้อง และสมควรที่ได้รับการอนุมัติโครงการ เพื่อสนับสนุนงบประมาณต่อไป นั่นก็คือคำกล่าวของนายรังสรรค์ วันชัยธนวงศ์ค่ะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ